ก่อนบวชมึงต้องงดแอลกอฮอล์ได้แล้วโอ้โหยังเมาฉ่ำอยู่เลยตื่นเช้ามากินออกก็กินกินแอลกอฮอล์ฉ่ำเลยบวชไปทำหาอะไร บวชก็ไม่ได้บุญหรอก โอ้โห จะบวชอยู่แล้วตื่นเช้ามากลิ่นแอลกอฮอล์ฉ่ำเลย จริงๆมันไม่รู้เรื่องรู้ราวกันคนรุ่นใหม่อ่ะทำไปเรื่อย เมาฉ่ำเลยกินเหล้าฉ่ำแล้วก็ขอบวชก็ไม่ได้ท่องบุท่องก็ไม่ได้ ท่องก็ไม่ได้ ต้องให้เขาบอกทุกคำเลยบอกทีละตัวทีละตัวทีละตัว จริงเอาดิฉันเป็นพระดิฉันดิฉันผ่านการนั่งบวชพระมาเป็นร้อยร้อยรูปนะดิฉันเป็นพระมา ดิฉันเป็นพระมาดิฉันผ่านการนั่งอันดับอะนั่งบวชนาคอะโอ้โหนาคบางคนนะโหกลิ่น อะไรเนี่ย มึงมึงใส่ผ้าเหลืองแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์มึงยังค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนอย่างเงี้ยมันมันใช่เรื่องปะ มันก็ไม่ใช่นะ แล้วคนเป็นญาติก็ไม่ห้าม คนเป็นญาติเป็นอะไรก็ไม่ห้ามลูกห้ามหลานเลยว่า เออบวชแล้วมันก็ต้องงดก่อนสึกมาค่อยจัดหนักไม่มีใครว่า ใช่ปะ เออ ก็ตัวเองก็ต้องเตรียมให้พร้อมสติสัมปชัญญะใช่ไหม คนอื่นเมาไม่เป็นไรหรอกคนที่มาร่วมงานเขาจะเมาก็เรื่องของเขาให้เขาเมาไป เราเป็นนาคแล้วจะเป็นพระแล้วเราก็ต้องงดต้องเว้นก่อน ต้องเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวสิมันจะได้บุญเนอะบวชบวชเอาแค่สนุกบวชเอาคอนเทนต์น่ะบางคนน่ะบวชเอาแค่แบบ บวชเอาคอนเทนต์น่ะบวชเอาซอง บางคนน่ะบวชเอาซอง จัดบวชเอาบวชเน้นจัดเอางาน ไม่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 ต้องเห่ากันมานี่ ไปเลยไป อ๋อลูกศิษย์ บวชใช่รู้ว่าบวช ไม่ถ้าอย่างฟอร์ดเนี่ยถ้าอย่างฟอร์ดจะบวชเนี่ยต้องไปวัดแล้วแล้วก็ถามพระว่า เอ่อขอคำขอบวช ขอเขาบวชวิธีการอะไรเพราะว่าแต่ละพื้นที่วิธีบวชมันไม่มีมันไม่เหมือนกันค่ะคือหลักๆอ่ะวิธีบวชมันจะมีอยู่สองแบบก็คืออุกาสะกับเอสาหัง ก็ต้องไปถามเขาว่าวัดที่บ้านนะเขาบวชโดย โดยเอ่อ โดยคำขอบวชแบบไหนบวชอุกาสะหรือว่าเอสาหัง แล้วก็ แล้วก็อันนี้สมัยก่อนนะดิฉันสมัยที่ดิฉันเป็นเณรนะ นาคที่จะบวชจะต้องมาอยู่วัดอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ต้องมาซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมขานนาคต้องมาซ้อมทุกขั้นตอนต้องเป๊ะเลยอ่ะคือซ้อมกับพระซ้อมเหมือนบวชจริงเลยท่องทุกอย่างจริงเลยขั้นตอนวิธีการลุกนั่งยืนกราบยังไงอะไรยังไงเข้าหาอุปชาขั้นตอนไหน อุปชาจะบอกบริขาร อุปชาก็จะบอกบริขารอยังเตปโตนี่บาทของเธออามะพันเตอยังสังฆาตินี่ผ้าทาบของเธออามะพันเตอยังอุตราสังโฆนี่ผ้าห่มของเธออามะพันเตอยังตะลวาสโกนี่ผ้านุ่งของเธออามะพันเต คัจฉาอามุมหิโอกาเซติท่าหิอุปชาก็จะบอกว่าคัจฉาอามุมหิโอกาเซติท่าหิเขาจะให้เราออกไปยืนอยู่ตรงมุมนึงแล้วก็ แล้วก็พระคู่สวดก็จะจะถามอันตรายิกธรรม อันตรายิกธรรมก็คือ อ่าข้อห้าม เป็นหรือไม่เป็นก็ต้องตอบ กุฏทั่งเป็นโรคเรื้อนไหมเป็นโรคติดต่อร้ายแรงไหมกุฏทั่งนัตถิพันเตคันโทนัตถิพันเตกิราโซนัตถิพันเตโซโซนัตถิพันเต อัปปมาโรนัตถิพันเต มนุโสสีอามะพันเตปุริโสสีอามะพันเตปุชิโสสีอามะพันเต อนาโนสินะ อามะพันเต นาสิราชาพโตอามะพันเตอนุญญาโตสีมาตาปิโตหิอามะพันเต อืม กูไม่ได้เป็นนาคกูกำลังบอกวิธีการอยู่กูบวชมาตั้งสิบแปดปีแล้วกูไม่จำเป็นต้องเป็นนาคหรอกถ้ากูไม่สึกกูเป็นอุปชาได้แล้วเนี่ยกูสิบพรรษาแล้ว กูไม่จะเป็นนาคแล้วกูระดับอุปชาแล้วเนี่ยถ้ากูไม่สึกเนี่ยกูสิบพรรษาแล้วนะ กูสึกตอนกูสิบพรรษาพอดีไม่รู้เหรอเนี่ย กูสึกตอนกูสิบพรรษาพอดีเลยนะเป็นพระเถระแล้วนะบอกให้ ตอนที่สึกอะสิบพรรษาพอดีเป๊ะ สิบพรรษาพอดีเป๊ะ อืมเป็นอุปชาได้แล้วนะบอกให้ สามารถนั่งอุปชาได้แล้วนะ ไม่ใช่เขาไม่ได้ถามว่าเราว่าเป็นนาคไหมเขาถามเราว่าเป็นปุริโซซิ อืม แล้วเขาจะถามว่ากินนาโมซิชื่ออะไรก็ต้องบอกฉายาตัวเองให้ได้ อหังพันเตวะวันโนนามะ กินนาโมซิเธอชื่ออะไร อหังอะไรวะกินนาโมซิเธอชื่ออะไรอหังพันเตวะวันโนนามะอะไร โกนามะเตอุปชาโยอุปชาของเธอชื่ออะไรอุปชาโยเมพันเตอายสมาวะปุญโยนามะ เนี่ย ก็ต้องจำฉายาตัวเองได้จำฉายาอุปชาให้ได้ที่สำคัญคือต้องจำฉายาตัวเองให้ได้จำฉายาจำฉายาอุปชาให้ได้ ให้เป๊ะๆก็จะ ก็จะ การบวชมันก็จะ smooth ไง การบวช smooth มันก็ดีกับเรานะ ถ้าเราเตรียมตัวเรารู้ลำดับขั้นตอนวิธีซึ่งปกติสมัยโบราณต้องเป็นแบบนี้ค่ะ จะต้องรู้ขั้นตอนรู้ระเบียบมันก็จะมันก็จะไม่อึกอึกอักอักค่ะมันก็จะ smooth ขั้นตอนก็จะ smooth บวชจริงๆใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคนบวชจริงๆใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมง ถ้าบวชเช้าอ่ะถ้าบวชเช้าก็จะเสร็จทันฉันเพลก็จะได้ฉลองพระใหม่พอดี ฉลองพระใหม่เราก็จะได้ฉลองพระใหม่พระใหม่ก็จะฉันเพลพอดีเออรู้รู้รู้ฉายาตัวเองหรือยังตอนเนี้ย เออฉันอยากรู้ว่านางรู้ฉายาตัวเองหรือยังว่านางฉายาอะไร <laughs> หลวงพี่รู้จักฉายาตัวเองหรือยังคะ
นั่นเป็นแพร
ออกไปไหนแล้วไหนแล้วมั้งลูกกูว่า ฉายาอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำมาให้เต่าเกาะแต่มันไม่เกาะ
ฮะ อุปชาให้ฉายาว่าไงก็ไม่รู้
แต่มันมีเชือกอยู่นะ
อืม ไปละ <laughs> ตาละปุตโตอันนั้นฉายาพระมหาสมปองค่ะตาละปุตโตอหังพันเต วะอาอหังพันเตตาละปุตโตนามะ พี่ปองไงฉายาตาละปุตโต ออกไปตั้งแต่ให้สวดแล้วค่ะเออต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
อาจารย์มีคำถาม
อะไร
สามารถใช้ฉายาซ้ำกันได้ไหม
ได้แต่ว่าห้ามซ้ำในโบสถ์เดียวกันไม่ได้ ถ้าคนละโบสถ์ได้แต่ถ้าแต่ถ้า แต่ถ้าบวชคู่แล้วฉายาเดียวกันไม่ได้
มันไม่ไป ป่า
คำถามเราพลาดแล้ววะเราไม่เอาเบ็ดมาด้วย
โอ้ยจะไปตกยังไง จะไปตกทำไมมันมีแต่ปลาคาร์ฟเดี๋ยวแม่เขาจะมาให้อาหารมันเดี๋ยวรอแม่มาก่อนมันมีปลาคาร์ฟต้องให้อาหารมันแล้วมันจะขึ้น ไม่ค่ะไม่ได้เราไม่เราไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเตรียมตัวมันก็ดีค่ะเตรียมตัวมันก็ดีมันก็เหมือนว่าเราเตรียมตัวไง ใช่ไหมทุกคนมันก็ดีแต่ถ้าไม่ได้จริงๆมันไม่ได้มีปัญหาหรอกถามว่าเขาบอกให้ได้ไหมบอกให้ได้ค่ะแต่ว่าถ้าการที่เราพูดเองเหมือนกับเราขอการบวชมันคือการขอร้องขออุปสมบทขอเข้าไปอยู่ในท่ามกลางแห่งหมู่สงฆ์ถ้าเราสวดเองได้มันก็เหมือนว่าเราเตรียมตัวมาดีใช่ไหมอ่ะมันก็ดีกับเราแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเขาก็บอกค่ะมันก็ไม่ได้ถึงกับว่า
ดูก็เห็น
อันนั้นหรอกแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าถ้าเจอพระอุปัชฌาย์ที่ท่านเคร่งอ่ะเหมือนแถวบ้านดิฉันน่ะถ้าพูดความขอบวชไม่ได้เลื่อนเลยค่ะต้องแล้วก็คู่สวดก็จะโดนบ่น คู่สวดก็จะโดนบ่น อุปชาก็จะด่าพระคู่สวดว่าหรือไม่ก็จะด่าเจ้าอาวาสว่าทำไมไม่ซ้อมนาคให้ดี ต้องซ้อมนาคให้ดี แต่ถ้าเจออุปชาที่ท่านแบบไม่ได้เข้มงวดมากซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้มงวดแล้วมันไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าเจออุปชาที่ท่านไม่เข้มงวดท่านก็ไม่ว่าอะไรท่านก็จะบอกให้ มันก็แล้วแต่ อืมแต่เราแต่เราก็กันไว้ซะดีกว่าแก้ดีกว่า สวดได้มันก็น่าอนุโมทนานะมันก็น่าชื่นใจอ่ะใช่ปะ ถ้าเราแบบสวดได้เองกล่าวคำขอบวชได้เองมันก็น่าชื่นใจ กล่าวคำขอบวชได้เองมันก็น่าชื่นใจ แต่ถ้าไม่ได้เขาก็บอกให้ค่ะไม่มีปัญหาอะไร เขาก็บอกให้อุปชาก็บอกฉ่ำ อุปชาอุปชาก็จะบอกให้ฉ่ำ ไปเปิดน้ำให้หน่อยสิเปิดน้ำให้ป้าหน่อยสิ ป้ารดน้ำต้นไม้หน่อย ใช่เออเสียงดังฟังชัดไงเราเป็นพ่อแม่เราก็ปลื้มใจใช่ไหมลูกเราแบบ จริงนะใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติว่าลูกหลานเราบวชอย่างเงี้ยแล้วแบบเวลาเปล่งคำขอบวชอย่างเงี้ยทัดช่อยชัดชัดถ้อยชัดคำอย่างเงี้ยมันก็เออชื่นใจเราฟังแล้วก็ชื่นใจ ซึ่งดิฉันก็จะอยู่ฟังนะดิฉันบอกก่อนนะดิฉันจะนั่งฟังอยู่ในข้างโบสถ์นะ ดิฉันจะนั่งฟังอยู่ข้างโบสถ์นะบอกให้ ดิฉันไม่รีบกลับนะ ดิฉัน ดิฉันจะอยู่จนดิฉันเห็นแฟนดิฉันใส่ผ้าเหลืองนะฉันฉันจะบอกให้ อืม ไหนดูน้ำร้อนป่ามนี่ค่ะ
เย็นเย็นอยู่ครับ
เปิดยาง
ไปแล้ว
เฮ้ยอะไรสาดสาดมาเนี่ย
อาจารย์อยากรู้ว่าน้ำร้อนไหม
อย่าวีนพระอุ้ยวีนไม่ได้หรอกพูดเป็นงั้นแหละจะไปวีนยังไงล่ะ ร้อนไหมดูสิ
ไม่ร้อน
เขาใส่ไม่แน่นอ่ะ
ฮะ
มันทะลุออก
อ้าวเหรอ
ไม่ร้อนอะไรกัน
ตะพลนะเซ่ตะ
เอ้าแล้วมันเปียกผม
อ่ะ
<laughs> ดู
ตะพล ตะพลทำไม่แน่นเหรอ
มันน้ำมันทะลุออกมา
น้ำทะลุยังไงวะน้ำทะลุวะ
มันทะลุออกมาจากสายอ่ะที่เกี่ยวกับก๊อกเอ้ยก๊อก
อ่ะไอ้ตาลากมาให้อาจารย์หน่อย วันนี้น้ำพุเงียบเออมาเย็นแล้วค่ะแดดมันล่มแล้วก็เลย แดดมันล่มแล้วก็เลย น้ำพุมันก็เลยไม่ทำงานค่ะเพราะเรามาตอนแดดล่ม เออฟอร์ดจับได้ใบดำค่ะ โอ้ยน้ำทำไมไม่แรงเลยอ่ะ ไม่ใช่น้ำปั๊มแน่เลยเนี่ยน้ำก๊อก โอ้ยน้ำไม่แรงเลย ไม่เลิศไม่เก๋ มะเหมี่ยวโดนแดดจัดใช่ค่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ฟื้นพี่หมามันฟื้น มันไม่ได้ไหม้ทุกอัน มันต้นไม้มันปลูกใหม่ค่ะเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็โอเค
เปิดคือ
พี่ว่ามันจะตายปะล่ะพี่คิดว่ามันจะตายไหม ทุกคนคิดว่ามะเหมี่ยวดิฉันจะตายไหมมาลองลุ้นกัน เดี๋ยวดิฉันว่ามันไม่ตายนะมันทนนะมะเหมี่ยวอะ หรือคิดว่ามันไม่ทน ไม่รู้สิ มันน่าจะทนอยู่นะมันจะไม่ทนเชียวเหรอ
ไม่กล้าตื่น
ใช่มันเป็นใบอ่อนนะ มะเหมี่ยวมันทนอยู่ อืม รอรอดูที่ใบสีจะเข้มขึ้นไหมโอเค โอ้ยแม่มาแล้วเนอะ
อ๋อรดน้ำต้นไม้ยัง ป้าไม่รู้ตัว ให้อาหารปลาแล้วเหรอ ยัง
โอ้โหถุงอาหารอยู่กับตัวเอง
นู่นไงถึงนู่นไงปลาไม่เห็นมันเป็นกอง
อ๋อ
เดี๋ยวรอขอรอขอไลฟ์ขายทุเรียนสักไลฟ์หนึ่งก่อนนะคะ ขอไลฟ์ขายทุเรียนสักไลฟ์หนึ่งก่อน
ว่ามันง่าย ไม่ที่ตายมันแบบ ดีดีไม่ดีจะเอาถุงแม่ก่อน
ถุงใส่หมดจ้ะใส่ข้าวถุงข้างใต้เลย
ถุงนี้แขวน
อ๋อถุงแกว่นเนี่ย
มันไม่อยู่เนี่ยใครจะเออพ่อเขาอยู่นี่หว่า
เป็นไรเธอ
โอ้
ผมบอกเขาไม่อยู่เขาจะมาดูรถน้ำให้